สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของเราค่ะ พระบ้านเหมามาราคาถูกๆนะคะ วันนี้เราเจอกันใน EP ที่ 39 แล้วค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณสำหรับยอดผู้ติดตามนะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องของเรานะคะ อย่าลืมค่ะ ย้อนไปดู EP ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ เผื่อว่าจะมีพระที่ ท่านนักสะสมสนใจนะคะ อยากจะสะสมค่ะ เพราะว่าช่องของเรานะคะมีพระเก่าๆเยอะค่ะ เพราะว่ามีหลายท่านค่ะ ก็ ปิดพระช่องของเราไป ก็เยอะเหมือนกันนะคะ EP หนึ่งก็อาจจะเหลือไม่กี่องค์ค่ะ แต่ก็ ยังเหลืออยู่บ้างนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่ติดตามมาตลอดแล้ว แล้วก็เป็นลูกค้าประจำของร้านเรา เราก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาเป็นลูกค้าประจำให้กับแม่ค้านะคะ แม่ค้าก็ ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีพระมา เก่าๆมาก็หลายองค์อยู่เหมือนกันนะคะ น่าสนใจอยู่ก็เยอะค่ะ ท่านใดที่เป็นนักสะสมนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูจนจบคลิปกันนะคะ แล้วก็ จะได้ชมพระสวยๆกันค่ะ ช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ รวมถึงพื้นที่ห่างไกลด้วยนะคะ ท่านใดที่สะดวกในการโอนเราจะลดให้ 100 บาทนะคะ วันนี้นะคะ ท่านใดที่สะดวกในการโอนนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 150 บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะ แต่ท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะคะ เราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ อย่าเข้าใจผิดว่าแม่ค้าจะไปส่งเองนะคะ แม่ค้าไม่ได้ไปส่งเองนะคะ แม่ค้าส่งแค่พัสดุเท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพระกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าไม่ต้องฟังแม่ค้าพูดเยอะนะคะ มัน เดี๋ยวจะรำคาญกันเปล่าๆนะคะ หมายเลขแรกของเราวันนี้หมายเลข1นะคะสำหรับองค์แรกของเรานี่นะคะ อันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ ใส่ กล่องมาแบบนี้นะคะ ถ้าเช่าไปก็จะได้พร้อมกล่องอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูค่ะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะ หลายท่านก็รู้จักนะคะ อันนี้ด้านหลังของเหรียญนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ วัดตะโกค่ะ อยุธยานะคะ ก็น่าจะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะสำหรับหลวงพ่อรวยองค์นี้นะคะ อันนี้ปี 2560 ค่ะสำหรับหลวงพ่อรวยนี้นะคะ ยังใหม่อยู่นะคะ แต่ว่าเหรียญสวยมากค่ะ สำหรับองค์แรกวันนี้เราเปิดอยู่ที่ 250 บาทนะคะ ท่านใดที่ อยากจะปิดนะคะ อย่าลืมเก็บภาพหน้าจอบอกหมายเลขบอก EP มานะคะ ท่านใดไม่สะดวกในการแอดไลน์ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ มีหลายท่านค่ะที่ไม่ได้แอดไลน์แต่ว่าโทรมาปิดก็มีเยอะนะคะ เพราะว่าหลายคนก็ ไม่สะดวกในการแอดไลน์นะคะ หมายเลข2ค่ะ หมายเลข2เป็นพระเนื้อดินนะคะ ใส่ตลับแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเก่านิดนึงนะคะสำหรับพระเนื้อดินองค์นี้ค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย สำหรับองค์นี้นะคะเปิดอยู่ที่ 250 บาทนะคะ ท่านใดสะดวกโอนก็เหลือแค่ 150 บาทเท่านั้นนะคะ ปิดก่อนได้ก่อนนะคะ ไม่รับจองพระแน่นอนค่ะ สำหรับหมายเลข2อันนี้เปิดอยู่ที่ 250 บาทค่ะ ถ้าโอนเลยก็ 150 บาทเท่านั้นนะคะ หมายเลข3ค่ะ อันนี้เป็นสมเด็จนะคะ เขาบอกว่าเป็นสมเด็จหลังปั๊มหมึกแดงค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เนื้อเก่านิดนึงนะคะสำหรับอันนี้เราไม่ทราบที่นะคะสำหรับสมเด็จองค์นี้นะคะ เปิดอยู่ที่ 350 บาทค่ะ อย่าลืมนะคะ ถูกใจพระถูกใจราคาแล้วค่อยปิดนะคะ หมายเลข4ค่ะ หมายเลข4ก็เป็นสมเด็จเนื้อเก่าๆเหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ อันนี้เราก็ไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะเปิดอยู่ที่ 350 บาทเหมือนกันค่ะสำหรับหมายเลข4นะคะ หมายเลข5ค่ะ หมายเลข5เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ อันนี้ ด้านหลังนะคะ ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อพัดค่ะอันนี้เปิดอยู่ที่450 บาทค่ะสำหรับหมายเลข5นะคะ ท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะ ก็โทรมาสอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ส่วนท่านใดที่สะดวกแอดไลน์นะคะ ก็แอดไลน์มาได้ตามID ไลน์ด้านล่างนะคะพระฟ้า123ค่ะ แล้วก็ ขอดูภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่านี้ได้นะคะ สำหรับหมายเลข5องค์นี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่450 บาทค่ะสำหรับท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะคะ หมายเลข6ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ เหรียญหลวงพ่อมุมนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อทองแดงกระไหลเงินค่ะ ได้ไหมคะ ไม่ทราบนะคะ แต่ว่า เขาบอกมาแบบนี้นะคะ ท่านใดที่เป็นนักสะสมก็คงจะรู้จักดีอยู่นะคะ เหรียญหลวงพ่อมุมนะคะ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะคะ ปี 2515 ค่ะ เปิดอยู่ที่350 บาทค่ะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ตาม ID Line ด้านล่างนะคะ หมายเลข7ค่ะ หมายเลข7นี่ก็คุ้นเคยกันดีนะคะ กับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่สุขค่ะ นี่นะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพรหลังหลวงปู่สุขนะคะ สำหรับหมายเลข7นี้เราเปิดอยู่ที่450 บาทค่ะ ท่านใดที่สะดวกโอนเลยนะคะ ก็เหลือ650 บาทเท่านั้นนะคะ หมายเลข8ค่ะ หมายเลข8อันนี้เป็นเหรียญ เสือติดปีกนะคะ เขาว่าอย่างนั้น แต่ว่าสวยมากนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ อ๋อ ด้านหลังนี่เองค่ะ เสือติดปีก นี่นะคะ สวยมากนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเหรียญเสือติดปีกอันนี้นะคะ นี่ค่ะเขาบอกว่าเป็น เหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เรียมเป็น กรอบสีทองแบบนี้นะคะ สำหรับเหรียญหมายเลข8นี้เราเปิดอยู่ที่350 บาทค่ะ หมายเลข9ค่ะ หมายเลข9เป็นพระสมเด็จนะคะ วันนี้เห็นชัดอยู่เนาะคะ อันนี้ด้านหลังค่ะ สำหรับหมายเลข9อันนี้นะคะเป็นสมเด็จหลังยันจมนะคะ หลวงปู่ทิมปี2518ค่ะ อันนี้ลุงเขาบอกว่าออกวัดหนองกาน้ำนะคะท่านใดที่เป็นนักสะสมก็อาจจะรู้จักดีนะคะสำหรับสมเด็จอันนี้นะคะสมเด็จหลังยันจมค่ะอันนี้นะคะด้านหลังค่ะ หมายเลข9นะคะสมเด็จหลังยันจมนะคะหลวงปู่ทิมค่ะ เราเปิดอยู่ที่850 บาทนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่านี้ได้ตาม ID Line ด้านล่างนะคะหรือหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างค่ะ แม่ค้าขายพระนะคะ ไม่ใช่ขายเพราะว่าพูดผิดพูดถูกไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่แม่ค้าเอามาลงอันนี้นะคะก็เอามาลงตามสภาพนะคะท่านใดที่ดูแล้วก็ขอภาพเพิ่มเติมไปดูตัดสินใจเองนะคะว่าชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้ค่ะส่วนท่านใดที่ รับสภาพได้ตามที่แม่ค้าเอามาอันนี้นะคะก็จะปิดก็ยินดีมากนะคะ เพราะว่าแม่ค้าก็ไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรนะคะเอามาสภาพไหนก็คือสภาพนั้นเลยค่ะ จะมีตำหนิยังไงแบบไหนแม่ค้าก็ไม่ทราบนะคะพิจารณาเอาเองนะคะเพราะแม่ค้าไม่มีความรู้ทางด้านนี้นะคะ พิจารณาเอาเองนะคะชื่นชอบราคาพระชอบพระแล้วค่อยปิดค่ะ สำหรับหมายเลข9นี้นะคะ สมเด็จหลวงปู่ทิมอันนี้นะคะเราเปิดอยู่ที่850 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ หมายเลข10ค่ะ หมายเลข10เป็นพระผงจันลอยนะคะหลวงปู่ทิมค่ะด้านหลังมีตะกรุดคู่นะคะ ด้านหน้าปิดทองแบบมาใหม่นะคะสำหรับเหรียญ สำหรับ พระผงจันลอยอันนี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่450 บาทค่ะหมายเลข10ค่ะพระผงจันลอยหลวงปู่ทิมนะคะด้านหลังตะกรุดคู่ค่ะ450 บาทค่ะท่านใดสะดวกโอนนะคะก็เหลือแค่350 บาทเท่านั้นนะคะ บางทีแม่ค้าตอบ ไลน์ช้าบ้างต้องขออภัยจริงๆค่ะบางครั้งโทรมาก็ไม่สะดวกในการรับสายเพราะว่าแม่ค้าก็ทำงานอยู่แต่จะโทรกลับแล้วก็ตอบกลับทุกคนแน่นอนนะคะบางทีก็ใจเย็นนิดนึงนะคะ สำหรับองค์นี้หมายเลข10นะคะเปิดอยู่ที่450 บาทค่ะ หมายเลข11ค่ะ11เป็น ลง ขออภัยนะคะเป็นขุนแผนนะคะอันนี้ มาทุกวันนะคะสำหรับขุนแผนค่ะ ให้ดูด้านหลังก่อนนะคะ มีอะไรเอ่ยสำหรับด้านหลังนะคะ หมายเลข11นะคะขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อผงพรายกุมารนะคะ แม่ค้าไม่ทราบนะคะสำหรับ ที่แม่ค้าพูดไปอันนี้นะคะแต่ว่าจะส่องให้ดูนะคะ นี่นะคะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะเนื้อผงพรายกุมารนะคะ ด้านหลังนะคะฝั่งตะแบบนี้นะคะขออภัยด้วยค่ะฝั่งอะไรเอ่ย ดูเห็นไหมคะ นี่นะคะโอ้ยกว่าจะชัดกันนะคะ ด้านหลังมีตะกรุดทองแดงนะคะ ค่ะสำหรับหมายเลข11อันนี้นะคะเราเปิดอยู่ที่ 1,250 บาทค่ะขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะเนื้อผงพรายกุมารค่ะ ด้านหลังมีตะกรุดทองแดงนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่านี้ได้นะคะตาม ID Line ด้านล่างค่ะหรือหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะคะท่านใดที่ไม่สะดวกในการแอดไลน์นะคะ ก็โทรมาสอบถามเราได้นะคะตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างได้เลยค่ะ 1,250 บาทนะคะสำหรับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะหมายเลข12ค่ะ อันนี้นะคะ EP ที่แล้วแม่ค้าพูดผิดไปนะคะต้องขออภัยจริงๆค่ะ ไปศึกษามาใหม่แล้วนะคะอันนี้เป็นเขี้ยวเสือนะคะ แกะเป็นรูปเสือด้วยใช่ไหมเอ่ยก็ดูไม่ค่อยออกนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะมีจานที่แบบ สวยอยู่ค่ะอันนี้เห็นไหมคะ นี่นะคะ มีจานทั่วทั้งเขี้ยวเลยนะคะ ค่ะสำหรับหมายเลข12อันนี้นะคะเขี้ยวเสือแกะอันนี้เราเปิดอยู่ที่350บาทค่ะ อันนี้เราไม่ทราบที่นะคะว่าที่ไหนหรือว่ายังไงนะคะ หมายเลข13ค่ะ นี่นะคะ13นะคะอันนี้เป็นอินล้านนาค่ะ เลี่ยมกันน้ำมาแบบนี้นะคะ ท่านใดที่ชอบสะสม ของเก่าของโบราณอาจจะรู้จักนะคะสำหรับอินล้านนาอันนี้แต่แม่ค้าก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ค่ะ สำหรับอินล้านนานี่นะคะเราเปิดอยู่ที่350บาทนะคะ หมายเลข14ค่ะ14นะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญสำหรับเหรียญหล่อนี่ช่องของเราก็โอ้ออกดีมากเลยนะคะมีท่านนักสะสมชอบกันเยอะมากจริงๆค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะสำหรับเหรียญหล่อหมายเลข14อันนี้นะคะเราเปิดอยู่ที่450บาทค่ะ ด้านหลังนะคะเขียนที่ระลึก2478นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่นะคะ เปิดอยู่ที่450บาทค่ะ หมายเลข15นะคะ หมายเลข15นะคะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้หลุดจองมาจริงๆค่ะสำหรับองค์นี้เพราะฉะนั้นช่องเราจะไม่รับจองพระอีกแล้วเด็ดขาดเลยนะคะ สำหรับ EP นี้ค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะเราเอามาลดราคานะคะ เหลือแค่750บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ ด้านล่างนะคะผู้ผิดด้านล่างค่ะแม่ค้าเป็นอะไรเลย ลิ้นพันไปหมดแล้ว มีต่อโค้ดนะคะแต่ว่าเรามองอย่างนี้อาจจะมองไม่ชัดนะคะเดี๋ยวจะลองหาดูนะคะ มันอยู่มุมไหนเอ่ย นี่นะคะอาจจะอันนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวลองส่องให้ดูทั่วๆก่อนนะคะ บอกว่าใต้ฐานมีตอกโค้ดนะคะ จะเป็นอันนี้หรือเปล่านะคะนี่แม่ค้าก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ด้านหลังค่ะ ดูทันไม่เอ่ยส่องแบบ รีบ <laughs> รีบไปเหมือนใครไล่ สำหรับหมายเลข15นี้นะคะรูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ ใส่กรอบด้วยทองไมครอนนะคะ เปิดอยู่ที่750 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะท่านใดที่ชื่นชอบพระชินราชนะคะก็แล้วก็สะดวกในการโอนนะคะก็จะเหลือแค่650 บาทเองนะคะสำหรับพระพุทธชินราชองค์นี้นะคะ หมายเลขต่อไปเลยค่ะ หมายเลข16นะคะ พูดผิด ลิ้นพันไปหมดแล้วค่ะถ้ายังไงก็ต้องขอโทษกันด้วยนะคะ สนใจที่พระดีกว่านะคะแม่ค้าไร้สาระเวลาพูดผิดพูดถูก สำหรับหมายเลข16อันนี้นะคะ เป็นพระประจำวันนะคะ สำหรับอันนี้นะคะอันนี้ถามมาจริงๆนะคะแล้วก็จำมาก็คือเป็นพระประจำวันหลวงปู่ใจนะคะวัดเสด็จค่ะปี2484นะคะ หลายท่านอาจจะรู้จักแต่แม่ค้าไม่รู้จักอะค่ะ แต่แม่ค้าว่าสวยดี ก็เลยอยากจะให้หลายคนได้ชมนะคะ สำหรับหมายเลข16อันนี้นะคะเราเปิดอยู่ที่650 บาทนะคะ พระประจำวันหลวงปู่ใจนะคะวัดเสด็จค่ะ ปี2484นะคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลข17นะคะอันนี้เป็นพระยอดธงนะคะ อันนี้เป็นพระยอดธงเนื้อชินค่ะ ไม่ทราบที่นะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ผิวก็จะเก่าหน่อยนะคะ แล้วก็มีรอยแตกแบบนี้นะคะ ดูนะคะ มีรอยแตกแบบนี้นะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ท่านใดที่เห็น อยากจะบูชาหรือว่ายังไงก็ รับสภาพได้ก็ บูชาได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ คิดว่ามันดูไม่สวยหรือว่ายังไงก็ผ่านได้นะคะ สำหรับหมายเลข 17 อันนี้นะคะ เราก็เปิดอยู่ที่ 350 บาทค่ะ หมายเลข 18 นะคะ เป็นปลัดขิกนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นปลัดขิก หลวงพ่อเหลือนะคะ วัดสาวชะโงกค่ะ เป็นปลัดขิก เก่าๆนิดนึงนะคะนี้สำหรับท่านใดที่สะสม ด้านของขลังก็ พอได้อยู่นะคะ ดูที่ผิวนะคะก็จะมีรอยจานแบบนี้นะคะ นี่นะคะ น่าจะมีทั่วหรือเปล่าดูนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หมายเลข 18 ค่ะ ปลัดขิกหลวงพ่อเหลือนะคะ วัดสาวชะโงกเปิดอยู่ที่ 350 บาทค่ะ หมายเลข 19 นะคะ อย่าลืมนะคะ ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ บวกเพิ่ม 50 บาทเท่านั้นนะคะ รวมถึงพื้นที่ห่างไกลด้วยค่ะ ท่านใดที่สะดวกโอนนะคะ ลดให้ 100 บาทนะคะ สำหรับทุกองค์และทุกราคาที่เราเปิดนะคะ เราลดให้ 100 บาทสำหรับท่านที่สะดวกในการโอนนะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะคะ เรามีเก็บปลายทางค่ะ อันนี้องค์ที่ 19 นะคะ เป็นหนุมานค่ะ เนื้อผงค่ะ ใส่ กรอบมาแบบนี้นะคะ กรอบด้านล่างแตกแบบนี้นะคะ ดูนะคะ เรานำมาเสนอตามสภาพนะคะ เอาแบบมาแบบไหนก็คือแบบนั้น ไม่เอามาปรุงแต่งอะไรทั้งนั้นนะคะ ด้านหลังค่ะ สำหรับหนุมานองค์นี้นะคะ หมายเลข 19 นะคะ เปิดอยู่ที่ 350 บาทค่ะ ท่านใดสะดวกโอนนะคะ ก็แค่ 250 บาทเท่านั้นนะคะ หมายเลข 20 ค่ะ หมายเลขสุดท้ายของวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะช่องของเรานะคะ จะส่งของ1วันต่อ1รอบบินเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าไม่ทันยังไงเราจะแจ้งให้ท่านลูกค้าได้ทราบนะคะส่วนถ้าเกิดว่าทันก็คือ1วันต่อ1รอบเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านใดที่ปิดช้าหรือว่า ยังไม่แน่ใจหรือว่าช้ากว่า บ่ายโมงนะคะขออนุญาต ส่งในวันต่อไปนะคะ หมายเลข20ค่ะองค์สุดท้ายนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เลี่ยมกันน้ำแบบนี้มาแล้วนะคะอันนี้เขาเลี่ยมมาใหม่นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบหลวงปู่ทวดอยากสะสมนะคะองค์นี้ค่ะ โอนมาเลยนะคะแค่250 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะคะองค์นี้เปิดอยู่ที่350 บาทค่ะ แค่2ท่านใดที่สะดวกโอนนะคะแค่250 บาทก็จะได้ เหรียญหลวงปู่ทวดไปสะสมกันนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ เรานะคะ อย่าลืมนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ตามID Line ด้านล่างนะคะหรือโทรมาสอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างค่ะ ท่านใดที่ไม่สะดวกในการแอดไลน์ก็ไม่เป็นไรนะคะโทรมาสอบถามเราได้ค่ะ เราจะอาจจะรับช้าบ้างยังไงก็ไม่ต้อง อย่าเพิ่งแบบ อารมณ์เสียนะคะแต่เราจะรีบโทรกลับทันทีค่ะเพราะบางทีแม่ค้าก็ติดงานอยู่นะคะมัน งานบางวันก็ เยอะจนปลีกตัวไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็ ต้องขออภัยในการตอบช้านะคะส่วน แต่ไม่ต้องห่วงค่ะเราจะตอบกลับทันทีนะคะแล้วก็ขอบคุณ นักสะสมหลายๆท่านนะคะที่มาปิดพระช่องของเรานะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มาอุดหนุนแม่ค้าตัวน้อยๆนะคะ แม่ค้าที่เพิ่งจะเริ่มหัด เปิดเช่าพระนะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะบางครั้ง ก็มีบ้างนะคะในความผิดพลาดเราก็ต้องขออภัยจริงๆค่ะ ฝากขอโทษขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะสำหรับ ถ้าเราผิดพลาดด้านใดหรือว่าพูดจาผิดไป หรือว่าให้ข้อมูลที่ผิดไปก็แนะนำแม่ค้าได้ค่ะไม่เป็นไรท่านใดที่อยากสะสมพระองค์ไหนเป็นพิเศษหรือว่าหลวงพ่ออะไรอยากให้เราหาก็ ทัก ID Line มาบอกเราได้นะคะ สุดท้ายวันนี้นะคะสำหรับ EP นี้ EP ที่ 39 ก็ขอบคุณ ท่านที่เข้ามาติดตามช่องของเราด้วยนะคะขอบคุณสำหรับ ยอดที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ขอบคุณ หลายท่านที่ปิดพระของเราทุกวันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ คือไม่ปิดก็ไม่เป็นไรนะคะแวะเข้ามาชมช่องของเราก็ได้นะคะเดี๋ยว EP หน้าค่ะเราจะมาเจอกันใหม่กับพระใหม่ๆหรือว่าพระเก่าๆหรือว่าพระสวยๆ อย่างที่เราเอามาลงแบบนี้ทุกๆวันนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดถูกใจหรือว่า กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะพระบ้านหมอมาราคาถูกๆค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ